อานนท์อาทอมทำอะไรอยู่คะ
เรื่องของผู้ใหญ่จ้ะ
นาเดียก็เป็นผู้ใหญ่
ที่จริงเราสองคนคุยกันเรื่องเด็กเด็กเนอะ
งั้นนาเดียไปดีกว่าเชอะ
เย่
บาย
บาย
เฮ้ยไอ้นนท์ขอบใจมากเลยนะเว้ยที่ใส่ชื่อฉันไปเป็นผู้เข้าแข่งขันด้วยอ่ะนี่ถ้าเกิดคุณบัวเลือกฉันขึ้นมานะฉันจะไปเลี้ยงแกที่ตึกใบหยกสกายเลย
แกไม่ต้องเสียเงินเสียทองมาเลี้ยงฉันหรอกเพราะว่าคุณบัวเขาเลือกฉันอยู่แล้ว
นี่ฉันตื่นเต้นจนจะแตกอยู่แล้วเนี่ย
ฮะ ตื่นเต้นจนใจจะแตกเหรอใจเย็น
ๆโอ้ยใจยังไม่แตกหรอกแต่กระเพาะปัสสาวะฉันกำลังจะแตกแล้วนี่อย่ามาจักกะจีฉันนะจักกะจีขึ้นมานี่ลาดหน้าเลยนะเว้ย
หนีไว้
เฮ้ย
เฮ้ย แกสองคนทำอะไร เอารูปไปใส่ในใบสมัครงั้นได้ไงฮะ ทำอย่างนั้นได้ยังไงแกคิดอะไรอยู่
ผมก็แค่อยากลองอะไรใหม่ๆให้บริษัทบ้าง
ลองอะไรจะลองอะไรฮะยังไงเขาเป็นลูกค้ามันผิดจรรยาบรรณเข้าใจป่ะผิดจรรยาบรรณอย่างพวกเราเขาเป็นลูกค้าเราต้องเทิดทูนไว้จะไปเล่นแบบนี้ไม่ได้ยังไงเขาก็ไม่เลือกแกสองคนหรอก
ใครจะไปรู้ล่ะครับขอโทษครับพี่
เฮ้ย
มาเร็ว
ทำไม
คุณบัวเลือกได้แล้ว
เฮ้ยจริงเหรอ
พี่ครับผมขอไปปัสสาวะก่อนแล้วกันนะครับ
ไปเลยแล้ว
ตกลงคุณบัวเขาเลือกได้ยังไง และกระซิบอย่างนี้คิดว่าเขาไม่ได้ยินเหรอ
บัวเลือกคนที่จะไปออกเดทได้แล้วค่ะ
ดีจังเลยฮะรออยู่พอดีเลยนึกแล้วว่าต้องเลือกเร็วเลย นึกแล้วแต่เนี่ย
เล็งไว้เหมือนกันเล็งไว้เหมือนกันคนเนี้ย
คนนี้ก็ภูมิฐาน
ค่ะ
ไม่ชอบเหรอ
ก็โอเคก็โอเคก็อายุเยอะหน่อยอายุเยอะหน่อย
โอเคแหลมตาคุณบัวแหลมจริงคนนี้ก็
คุณบัวคะต้อง
ผมจะใช่
<laughs> คือว่าต้องขอโทษด้วยนะคะที่พนักงานเราเนี่ยขี้เล่นค่ะส่งใบนี้เข้ามานี่คุณบัวเนี่ยเอาใบนี้มาคืนพวกเราใช่ไหมคะ
อ๋อไม่ใช่ค่ะ บัวเลือกเองค่ะคนนี้ ใช่ค่ะ
คุณบัวครับ คุณบัวเป็นคนมีอารมณ์ขันมากเลยนะฮะ ผมไม่เข้าใจครับเดี๋ยวเอาอันนี้มันคงเอกสารมันติดมาเดี๋ยวผมไปเลือกใหม่แล้วกัน
ไม่เป็นไรค่ะไม่ต้องค่ะทั้ง3คนบัวเลือกเองค่ะแล้วตัดสินใจมาแล้วค่ะ
คุณบัวเลือกได้แล้วใช่ไหมครับว่าใครจะมาเป็น
หน้าเหมือนกันนะ
ค่ะเลือกได้แล้ว
ไม่จริงอันนี้ผมฝันไปอ่ะคุณบัวต้องเลือกผม โอ๊ยเจ็บ ไม่ได้ฝัน
ฮัลโหลอยู่ไหนแล้วเนี่ย เฮ้ยไม่ได้นะ ฉันอุตส่าห์มาแล้วเนี่ย ฉันต่างหากที่เป็นฝ่ายเสียเวลา ก็ฉันจะแนะนำเธอมาตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกไงแล้วก็จะพาไปฉีดวัคซีนด้วย รู้สิก็บริษัทฉันอะเป็นคนมาทำเกี่ยวกับพวกนี้เรื่องพวกนี้อยู่อะ ใช่เสวนาอยู่ นี่เธอรู้ไหม ว่าผู้หญิงไทยเนี่ยต้องตายด้วยโรคมะเร็งปากมดลูกวันละ14คนเชียวนะ นี่ไปฉีดวัคซีนไว้เนี่ยนะมันก็ไม่เสียหลายหรอกไปเถอะมารีบมาฉันจะรอ
นี่อันตะวัน ถ้าแกได้เห็นสีหน้าและสายตาของคุณบัวตอนที่เขาพูดว่า บัวสนใจคุณนนท์มากอะ คือ บัวตั้งใจที่จะเลือกคุณนนท์เลยบัวประทับใจรู้ไหมแล้วเขาทำหน้าเขินใส่ฉันฉันขนลุกสู้
โอ้ยขนลุก
ไม่อยากจะคิดเลย
อยู่นิ่งๆกางแขน
โอ้ย เหม็นขี้ฟันคนขี้โม้ว่ะ เท่าที่ฉันได้ยินนะคุณบัวพูดว่าอยากจะลองของประหลาดแก้เครียดดูบ้างไม่ใช่หรือวะ
โอ้โหของประหลาดโอ้โห
โถ่ไอ้ทอมแกอิจฉาฉันมากกว่าไอ้
อะไร
ไม่อยากจะพูด
นี่บอกให้อยู่นิ่งๆไง
ที่น้องบัวเขาเลือกแกเนี่ยนะ
น้องบัว
น้องบัวเขาเลือกแกเนี่ยเพราะให้ครบ3คนแค่นั้นแหละโจ้
ตัวแถม
ตัวแถม
นี่ฉันจะบอกให้นะฉันนี่แหละจะเป็นคนพิชิตใจน้องบัวเองและแกสองคนก็จะต้องลอง โอ้ยโอ้ย
นี่ฉันยังไม่ทันเจ็บอะไรเลยแกก็เจ็บตัวซะละ
โอ้ยโอ้ยนี่ฉันพยายามทำให้การออกเดทของแกสมบูรณ์แบบมากที่สุดนะรู้ก็รู้ว่าหน้าตาแบบไม่ดีเลยอ่ะฉันพยายามหาเสื้อผ้าที่มันดูดีกับแกแกก็ไม่ให้ความร่วมมือกับฉันเลยอ่ะ
ขอบคุณครับพี่จี้ ขอโทษครับ
มันยังไงกันแน่วะ
ไม่รู้เหมือนกันน่ะว่าอะไรดลใจให้คุณบัวเลือกไอ้ปลาเก๋านั่นน่ะ
คุณบัวเขาเลือกปลาเก๋า ก็เลยไม่เลือกปลาดุกอย่างแกใช่ไหม
เฮ้ยพูดมันดีกว่านี้ได้ไหมไอ้ปลากาย
เอาเป็นว่าถ้าฉันเปรียบไอ้นนท์เป็นสุเทพสีใสเนี่ยนะ
ใช่ใช่เหมือนเลย
แกก็เป็นเอ็ดดี้อ่ะ
ไอ้ตะวันเอางี้ ถ้าแกพูดที่ฉันรู้สึกดีไม่ได้นี่นะ แกช่วยไปทำลาย self ไอ้นนท์ให้ฉันหน่อยได้ไหมมัน self มัน proud ตัวเองมาก ฉันหมั่นไส้มัน
เฮ้ยฉันก็หมั่นไส้ว่ะ
เออทำเลย
เดี๋ยว ไอ้นนท์
ยังไง
แกอย่าคิดว่าแกมีดีนะเว้ย
เออ
ฮะ ถ้าฉันประกวดขึ้นมาเนี่ยรับรองฉันเบอร์หนึ่งแกไม่ติด1 ใน 3หรอกไอ้กาก
โถยพูดเอาดีเข้าตัวชั่วคนอื่นทั้งนั้นอะอะไรวะเนี่ย
พูดอย่างนี้พูดอย่างนี้เดี๋ยวก็จุกหรอกตะวันเดี๋ยวก็จุกหรอก
จุกอะไรจุกอะไร
บอกให้อยู่นิ่งๆก็ไม่ยอมอยู่อ่ะ
เออ
ฉันไม่วัดให้แล้วนะ
เอาให้แม่งเป็นหมันเลยเว้ย
เนี่ยจุกมันได้ไง
กับความรักฉันให้แล้วให้เลย และไม่เคย